สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรานะคะ บริษัท Joyachi.Hydraulic จำกัดนะคะ วันนี้นะคะ บริษัท Joyachi.Hydraulic ของเรานะคะ ก็มีสินค้าดีๆ มานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะสินค้าที่เรานำมาเสนอนะคะ จะเป็นเครื่องถ่วงล้อรถยนต์และรถบรรทุกนะคะ รุ่น DS หนึ่งพันสองร้อย เอ นะคะ วันนี้ที่เรานำมาเสนอนะคะ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์สีฟ้านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้พี่ช่างนะคะ ช่วยแนะนำวิธีการใช้งาน พร้อมทั้งบอกวิธีการดูแลรักษาด้วยนะคะ พี่ช่างสวัสดีค่ะ
ครับ ตัวเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้นะครับจะเป็นประเภทของรถบรรทุกโดยตรงนะครับแล้วก็จะมี option เสริมนะครับที่สามารถส่งรถเล็กได้นะครับแบบนี้นะครับมันจะมีโหมดแยกให้เลยนะครับตัวอุปกรณ์เองนะครับเขาจะให้ทางรถบรรทุกนะครับแล้วก็รถเก๋งกระบะทั่วไปนะครับ
ค่ะ
อะแดปเตอร์จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะใช้แกนนะครับที่เป็นแกนเพลานะฮะเป็นแกนร่วมเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นสังเกตนะครับจะเป็นสองสองอันเนี้ยครับที่มันใหญ่ๆนี่นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นประเภทสิบเอ็ด อาร์ นะครับขึ้นไปนะครับพวกนี้ก็จะใช้ตัวใหญ่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวรองลงมานะครับก็จะเป็นพวก สิบเจ็ดจุดห้า สิบเก้าจุดห้า นะครับ
ค่ะ
อ่าตัวนี้จะเป็นหน้าแปลนของเพลาลอยให้นะครับเป็นนี่ฮะจะเป็นเพลาลอยนะครับส่วนสองตัวนี้ก็จะเป็นของตัวรถเล็กนะครับ
ค่ะ ก็คือทั้งชุดนี้มากับเครื่องรุ่นนี้เลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับเก๋งกระบะทั่วไปก็สามารถถ่วงได้นะครับ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังก์ชันของหลักๆของเขาเลยนะครับตัวนี้หลักๆเป็นของรถบรรทุกนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาถ่วงของรถบรรทุกก่อนนะครับ
ค่ะ
ตัวเครื่องเองนะครับก็จะมีนะครับเป็นฝาครอบด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นกันน้ำกระเด็นนะครับแล้วก็จะเป็นออโต้ในตัวนะครับเอาลงมาให้ทำงานเองเลยนะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับต่างๆอยู่บนหน้าจอเลยนะครับเนี่ยครับปุ่มต่างๆเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หน้าจอตัวเลขเองเขาจะมีนะครับทั้งทั้งหมดสามหลักนะครับเพื่อ support กับตัวค่าถ่วงของรถใหญ่นะครับตัวนี้นะครับสวิตช์ด้านข้างมีเปิดปิดครับแบบนี้นะครับ
ค่ะ มีสวิตช์เปิดปิด
แรงยกนะครับในกรณีนะครับเจอล้อหนักนะครับตัวนี้ก็สามารถยกล้อขึ้นไปได้นะครับตัวนี้
ตัวนี้นะคะ
ใช่ครับตัวนี้จะบังคับด้วยวาล์วลมนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยเป็นวาล์วสองทางนะครับขึ้นแล้วก็ลงนะครับแบบนี้นะครับ ตรงกลางปิดนะครับโยกมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะลงครับ
ค่ะ
อ่าแบบนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเรามาติดตั้งอุปกรณ์ที่จะใช้งานกับรถบรรทุกนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวใส่หน้าแปลนก่อนนะครับ นำแกนล้อออกมานะครับ ตัวหน้าแปลนเองเขาจะมีรูให้นะครับนะครับเป็นรูน็อตนะครับให้ตรงกับรูของหน้าแปลนหลังนะครับใส่ให้ตรงกันครับ แล้วก็ขันน็อตจากด้านหลังขึ้นมา แบบนี้นะครับ สองฝั่งครับ จากนั้นก็ใช้หกเหลี่ยมครับ ขันให้แน่นครับ อ่ะเรียบร้อยครับผมอันนี้เราติดตั้งหน้าแปลนที่จะรับประเภท สิบเอ็ด อาร์ ให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเดี๋ยวนำล้อขึ้นครับ นี่นะตัวแม่แรงเองสามารถสไลด์เข้าหาตัวเครื่องได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยกขึ้นครับ นั้นให้นำตัว taper จับศูนย์นะครับตัวใหญ่นะครับ ไประวังตัวนะ ด้านเราก็จะประมาณนี้ใส่เข้าไปนะก็จะมีอ่ามีร่องของเขาอยู่นะ
ค่ะ
ใส่เข้าไปตัวนี้ยังไม่ตรงใช่ไหมเราก็ปลดลงมานิดนึงครับ นี่ฮะแล้วก็ ดันจานเข้าไปแล้วก็ขันครับ นี่ฮะใช้ง่ายมากครับ อ่าทีนี้เนี่ยเราก็ กดลงมา จากนั้นก็เช็คดูอีกทีครับว่าแน่นหรือยังครับ โอเคแน่นเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็คือการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำล้อขึ้นนะครับนำตัว taper จับศูนย์ใส่นะครับเอาตัวล็อกใส่นะครับแล้วก็ด้ามขันนะครับ
ค่ะ
โดยใช้แม่แรงตัวนี้ยกนะครับ
ค่ะ
โอเคเรียบร้อยจากนั้นมาที่ตัวเครื่องครับผม
ค่ะ
อ่าตัวเครื่องเราจะมาเซตค่าล้อก่อนนะครับว่าล้อเขาอ่าเป็นขนาดไซส์อะไรนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกเราก็ดึงอ่าตัวด้านข้างนะครับตัวระยะด้านข้างนะครับก็หา ขอบล้อด้านในครับแล้วก็สังเกตดูว่าสเกลเขาอยู่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้สเกลเขาอยู่ที่เลขห้านะครับ
นี่นะคะ
อ่าแล้วก็ป้อนตัวแรกเข้าไปเลขห้าครับนี่ฮะตั้งตั้งค่าของล้อจะอยู่ในปุ่มเดียวเลยนะครับจะอยู่ในจะอยู่ในปุ่มเดียวเลยครับกดครั้งแรกนะครับก็จะขึ้น A มานะครับ ก็เขาอ่าเมื่อกี้ผมดึงเข้าไปประมาณห้าสิบใช่ไหมครับเขาก็เส้นมาที่ห้าสิบอยู่แล้วนะครับสามารถตั้งได้ครับ แบบนี้นะครับ อันที่สองนะครับหน้ากว้างของล้อนะครับ ตัวนี้มัน เจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ป้อนเข้าไป เจ็ดจุดห้า ครับ แบบนี้ครับกดอีกทีครับจะเป็น D ครับ D ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางล้อนะครับตัวนี้ขอบ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ นี่ฮะตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่ะหลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็ทำการหมุนครับ
หมุนนะคะ
เนี่ยช่วยเขาหน่อยนึงครับล้อมันหนักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นำฝาครอบลงครับ อ่าเนี่ยครับค่าถ่วงก็จะขึ้นมาครับ ด้านข้างจะมีเบรกให้นะครับ เรียบร้อยครับผม จากนั้นอันดับแรกเรามาถ่วงก่อนนะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวเราจะเอาใส่อันดับแรกก่อนนะครับ ตัวนะครับใช้ค้อนใหญ่นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนมาอีกฝั่งหนึ่งครับ เนี่ยหมุนฝั่งขวานะครับให้ไฟเต็มครับก็คือ outer นะครับ อ่าเต็มปุ๊บแล้วก็เบรกไว้ครับจากนั้นก็นำค่าที่เขาแจ้งมานะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้นะครับก็ทำการถ่วงเข้าไป
ก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ จากนั้นเรามาดูค่าถ่วงกันครับว่า เขาจะไปต่อที่เท่าไหร่นะครับ อ่านี่นะครับ หนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวเราใส่เข้าไปครับ นี่เรียบร้อยครับผมศูนย์ศูนย์ครับ แบบนี้เลย ก็เรียบร้อยครับผม อ่ะหลังจากที่เราทำการถ่วงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาลงนะครับ
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมครับยกมันขึ้นไปครับ นี่ยกถาดนะครับ ขันโยกนะครับ ยกไปประคองก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ บิดออกมาครับอ่าเรียบร้อยครับผม ง่ายๆครับเรามีของทุ่นแรงครับไม่ต้องกลัวครับ ก็ ขยับเขาออกมาครับแบบนี้ครับ อ่าเรียบร้อยครับนี่ฮะไม่ต้องกลัวว่าแกนเขาจะหล่นนะครับ เขามีตัวทุ่นแรงอยู่นะครับก็คือตัวแม่แรงยกยางนั่นเองครับ นี่ฮะ ก็ปล่อยเขาลงมาครับอันนี้เป็นการถ่วงแบบรถใหญ่นะครับ
ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าสังเกตง่ายๆว่าล้อประเภทอะไรนะครับหน้าแปลนเล็กใหญ่นะครับหกล้อนะครับก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งก็จะใช้เป็นหน้าแปลนเล็กนะครับที่เขาจะแถมมาให้นะฮะแล้วก็อ่าเป็นเพลาลอยนะครับก็ใช้หน้าแปลนเล็กนะครับแล้วก็ใช้เป็นตัวจับที่รองลงมานะชุดของเขานะครับนี่กับชุดของเขานะครับอันนี้ก็จะเป็นของพวกสิบเก้านะสิบเจ็ดครึ่งสิบเก้าครึ่งนะครับก็สามารถใช้ได้สิบเจ็ดครึ่งก็ตัวนี้บางรุ่นก็ใช้ใช้ได้ครับเพราะว่ามันจะเป็นพวกเพลาลอยเนี่ยก็จะใช้ได้โอเคครับผมต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเทียบแบบเป็นรถเล็กแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ
ถอดตัวนี้ออกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าหน้าแปลนที่เอาไว้รับตัวล้อเองเขาใหญ่เกินไปนะครับเขาเข้ารูไม่ได้นะครับ จะใช้หน้าแปลนตัวนี้เลยนะครับถ้าเป็นรถเล็กทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเหมาะมากนะครับในกรณีซื้อชุดนี้นะครับก็คือจะเป็นรถใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
option เสริมที่ว่าสามารถส่งรถเล็กได้นะครับจะเหมาะมากเลยสำหรับรถที่ ใช้ โฟร์ wheel นะครับที่ว่าเรายกยางขึ้นไม่ไหวนะครับนี่เรามีพร้อมเลยครับตัวนี้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นแกนใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถรับน้ำหนักค่อนข้างที่สูงเลยนะครับแล้วก็นำ taper ชุดเล็กนะครับใส่เข้าไปเพราะว่าตัวนี้รูเล็กนะ
อันนี้เราจะใช้เป็น taper ตัวเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม จากนั้นก็ใช้ตัวล็อกนะครับของของของเดิมเลยนะครับที่ให้มานะครับก็ใช้ตัวเดียวกันนะครับ นะครับแล้วก็ใช้ตัวเดิมครับ อีกอย่างนึงครับตัวเครื่องเองเขาก็จะให้เวอร์เนียมาด้วยตัวนี้ก็สามารถบอกตำแหน่งนะครับว่า ล้อกี่นิ้วนะครับเนี่ยฮะคีบคีบปีกแบบนี้นะครับ อ่านี่ฮะหกนิ้วเห็นไหมฮะ
ค่ะ
อ่าสเกลของเขาจะอยู่ที่ประมาณหกนิ้วนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นมิลให้นะครับ แล้วแต่ประเทศที่เราจะใช้นะครับว่าโดยส่วนมากเราเราจะว่าเป็นนิ้วนะครับ
ค่ะ
โอเคครับผม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะต่อนะครับหลังจากที่เราติดตั้งล้อให้แน่นแล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราก็มาที่ตัวหน้าจอเองนะครับ
ก็คือ ค่ะ ค่ะ
ตัวหน้าจอเราก็เปลี่ยนนะครับจากโหมดรถใหญ่นะครับสังเกตไฟเขาจะติดที่รถใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราเปลี่ยนมาให้เป็นรถเล็กครับผมแบบนี้นะครับ
ค่ะ
มองเห็นไฟไหมครับ หน้าจอพับขึ้นลงได้นะครับ อ่านี่ฮะไฟจะติดที่รถเล็กนะครับจากนั้นเราก็ตั้งค่าล้อเหมือนเดิมครับนี่ครับปุ่มของ A B D นะครับเราสามารถตั้งได้เลยนะครับตัวนะครับ ครั้งแรกมาจะเป็น A นะครับแล้วก็เราก็จะวัดจากระยะข้างเครื่องนะครับไปหาขอบล้อด้านในนะครับ
วัดระยะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับเหมือนกันตอนนี้ก็สเกลอยู่ที่สิบสองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ป้อนเข้าไปครับคูณนี้นะครับขึ้นลงนะครับให้เป็นสิบให้เป็นร้อยยี่สิบนะครับ
ค่ะ
แบบนี้นะครับ ต่อมากดอีกทีนึงครับให้ให้ข้างหน้าเป็น A นะครับให้เปลี่ยนเป็น B ครับตัวนี้เป็นความกว้างของล้อนะครับ
ค่ะ
ล้อ ล้อประเภทนี้นะครับกว้างหกนิ้วนะครับผมเครื่องเขาเซตมาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ครับก็ตั้งได้นะครับให้มาเป็นหกนิ้วนะครับ ต่อมากดอีกทีครับขั้นตอนสุดท้ายครับก็คือให้เปลี่ยนเปลี่ยนค่า D นะครับ diameter นะครับก็คือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อนะครับมันเท่าไหร่นะครับก็ตัวนี้ขอบล้อสิบห้านะครับก็ป้อนเข้าไป แบบนี้ครับสิบห้า
ค่ะ
จากนั้นนะครับเราก็นำฝาครอบลงครับ โอเคครับ อันนี้ค่าเขาบอกว่าศูนย์ สี่สิบห้านะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสี่สิบห้านะครับ
ค่ะ
ก็เลือกตะกั่วให้ได้ไซส์นะครับถ้าไม่มีก็บวกเอานะครับ เหมือนเดิมครับถ่วงฝั่งไหนให้ไฟเต็มฝั่งนั้นครับ
ค่ะ
ไฟเต็มครับ หยุดนะครับ ทีนี้ก็ทำการถ่วงครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ หมุนล้อครับแล้วก็เอาฝาครอบลงครับ
ค่ะ ก็คือขึ้นแบบนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับก็เดี๋ยวมาอธิบายปุ่มต่างๆนะครับ
ค่ะ
ประเภทปุ่มนะครับก็จะมีนะครับปุ่ม F นะครับปุ่ม F นี้เขาจะเป็นเลือกฟังก์ชันของตะกั่วแปะนะครับ กดหนึ่งทีจะติด S นะครับตัวนี้จะเป็นถ่วงตำแหน่งเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็หมุนให้ไฟเต็มเหมือนเดิมครับช่วยรบกวนหมุนให้ไฟเต็มหน่อยครับ อ่าแบบนี้นะครับหมุนให้ไฟเต็มนะครับจากนั้นก็นำตะกั่วนะครับที่เขาฟ้องนะครับก็สามารถแปะในตำแหน่งที่ไฟเต็มนะครับจุดกลางแกนนี้ได้เลยนะครับนี่ก็คือจุดเดียวนะครับ
ค่ะ
ต่อมานะครับ เป็นอลูหนึ่งนะครับตัวนี้จะเหมาะสำหรับแปะซ้ายขวานะครับ แปะชิดนะครับชิดชิดชิดขอบนะครับ ก็คือแปะด้านในนะครับแล้วก็แปะแปะชิดด้านนอกนะครับหรือชิดก้านก้านที่มันอยู่ข้างนอกนะครับอยู่นอกสุดนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ
ค่ะ
แต่โหมดที่เราใช้กันประจำเลยนะครับก็จะเป็นอลูสองนะครับ นี่นะครับโหมดนี้ก็จะเป็นแปะชิดก้านนะครับในกรณีที่เป็นแม็กนะครับก้านแม็กของเขานะครับจะอยู่นอกอยู่ในนะครับสามารถแปะชิดก้านแล้วก็ชิดเป็น inner นะครับก็คือขอบด้านในได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่ใช้บ่อยครับก็จะเป็นอลูสามอลูสามนี่ก็จะเป็นประเภทล้อเดิมนะครับ ล้อเดิมที่ออกจากโรงงานนะครับของรถกระบะนะครับโดยส่วนมากรถรถที่ออกจากโรงงานรถกระบะเนี่ยเขาจะแปะชิดก้านนะครับแล้วก็ตอกด้านในนะครับ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นเป็นตอกฝั่งนี้นะครับ อ่าแล้วก็แปะชิดก้านด้านในนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นหลักๆก็จะใช้อยู่หนึ่งสองกับสามนะครับหนึ่งก็นานๆทีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ตัว C นะครับก็จะเป็นเปลี่ยนค่านะครับจากหน่วยนะครับที่เป็นกรัมนะครับก็จะกลายเป็นออนนะครับแล้วก็หน่วยเป็นนิ้วนะครับเขาจะอ่านเป็นมิลนะครับตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับเดี๋ยวงงนะครับก็ถ้าเกิดว่าเขาติดเป็นหน่วยทศนิยมนะครับก็สามารถกดอีกทีให้เขาเป็นศูนย์แบบนี้
ค่ะ
นะครับตัวขึ้นลงก็ปรับตั้งค่าของล้อนะครับ เอ บี ดี ก็คือตั้งค่าล้อนะครับตัวนี้ก็ปรับปรับตั้งค่าตัวเลขนะครับ ตัวอ่าจะมีสังเกตว่าจะเป็นรูปของเหมือนคนตัวเล็กตัวใหญ่นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเช็คสมมุติว่าเขาขึ้นมานะครับเป็นศูนย์ห้านะครับหรือศูนย์สิบแล้วกันนะครับศูนย์สิบนะเรากดเข้าไปนะครับเห็นไหมตัวเลขเขาจริงเขาจะเปลี่ยนหามาให้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ค่าความละเอียดของเขานะครับก็จะเป็นช่วงจังหวะที่เขาประเมินค่านะครับศูนย์ถึงสิบนะครับอ่าเขาเขาเป็นรถใหญ่นะครับศูนย์ถึงสิบนะครับก็ถ้าเป็นศูนย์ศูนย์ก็ปล่อยได้เลยถ้าเป็นศูนย์ห้านะครับกดออกมาปุ๊บเนี่ยเขาเป็นเลขเลขเลขห้าเหมือนเดิมใช่ไหมครับหรือเลขสี่เนี่ยเราก็ปล่อยผ่านได้เลยครับอันนี้เป็นเช็คค่าเศษนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตั้งค่าล้อนะครับอ่าตั้งค่าของเครื่องเองนะครับซึ่งก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน่วยของเขานะครับ ที่สามารถขึ้นมานะครับเนี่ยเขาจะขึ้นมาให้นะครับ ว่าการประมวลผลของเขาเนี่ยเขาต้องการให้ศูนย์ถึงห้าหรือศูนย์ถึงสิบแล้วก็สามารถตั้งได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงไปเรียบร้อยครับผม
ก็คือเครื่องถ่วงล้อรุ่นนี้ก็คือเหมาะทั้งรถยนต์และรถบรรทุกได้ทุกรุ่นเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับใช่ครับโดยส่วนมากแล้วอย่างที่ผมต้องแจ้งก่อนนะครับเป็นเครื่องถ่วงรถบรรทุกนะครับ
ค่ะ
อ่าเป็นเครื่องถ่วงรถบรรทุกนะครับแต่ว่า option เขาให้มาสำหรับถ่วงรถเล็กได้ด้วยครับผม
ก็คือได้ทั้งสองแบบเลย
ใช่ครับใช่ครับ จะเหมาะมากกับสำหรับรถที่ว่าอู่ไหนที่อยู่อ่าเขาเรียกว่าอ่าเชิงเขาหน่อยอะไรเงี้ยฮะจะมีทั้งรถบรรทุกนะครับพวกมีไร่อ้อยอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีรถโฟร์วิวนะครับ
ค่ะ
โฟร์วิวที่สามารถไต่ขึ้นไปบนดอยอะไรพวกนี้ครับล้อค่อนข้างใหญ่นะครับก็สามารถรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะเลยตัวนี้เหมาะมากครับเหมาะสำหรับที่อยู่อ่าจะใช้ประมาณประเภทที่ว่ารถใหญ่ขึ้นไปครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือใช้ได้ทั้งรถยนต์และรถบรรทุกเลยนะคะ
ได้เลย ถูกต้องครับผม
พี่ช่างมีการแนะอะไรแนะนำลูกค้าบ้างคะ ถ้าลูกค้าสนใจเครื่องของเรา ลูกค้าจะต้องเตรียมพื้นหรือเตรียมไฟในอย่างไรบ้างคะ
อ่าตัวพื้นเองนะครับแนะนำนะครับพื้นค่อนข้างเรียบหน่อยนะครับผมอ่าอย่าให้เขานูนไปนูนมานะครับหลักๆเลยก็คือติดตั้งแล้วเนี่ยอย่าโยกเครื่องได้นะครับเครื่องต้องอยู่ในสภาพที่นิ่งนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ได้ระดับนะครับอย่าให้แกนชี้ไปหรือทิ่มลงนะครับให้ได้ระดับของเขานะครับหาประหลอดนะครับสมมติว่าซื้อไปติดตั้งเองนะครับหาประหลอดวัดนะครับว่าแกนของเขาตรงหรือเปล่าอันนี้คือหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยึดพุกครับผมหรือถ้าเราไม่ยึดก็ได้แต่ขอแค่พื้นมันเรียบนะครับเราก็ไม่ต้องยึดก็ได้
ค่ะ
อ่าเพื่อเราไม่ต้องมาเสียพื้นหรือว่าเผื่อเราจะย้ายไปที่นั่นที่นี่นะครับไม่จำเป็นต้องยึดพุกก็ได้ส่วนตัวเครื่องเองตัวนี้เป็นประเภทสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้สามารถเสียบปลั๊กได้เลยนะครับเดินเต้ารับมาทิ้งไว้หลังเครื่องนะครับก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็เดินลมให้เขาหนึ่งเส้นนะครับเพื่อมาจ่ายให้แม่แรงตัวนี้นะครับ
ค่ะ ก็คือแม่แรงตัวนี้ต้องเป็นการใช้ลม
ใช่ครับแม่แรงตัวนี้ใช้ลมครับก็คือมีทั้งไฟและลมเอาง่ายๆครับใน
ค่ะ ค่ะ
support ของเขานะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็เรื่องข้อควรระวังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อควรระวังหรือ maintenance เขาหน่อยนะครับก็คือเรื่องน้ำนะครับเรื่องความชื้นนี่สำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะว่าข้างในมีแผงวงจรนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เรื่องความร้อนนะครับบ้านเราค่อนข้างร้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีอุณหภูมิที่เขาเรียกว่าอุณหภูมิที่ไม่เกินแล้วกันนะครับเอาตามคู่มือที่เขาแจ้งมาเลยนะครับพยายามให้เขามีอยู่ในพื้นที่ที่สามารถมีอากาศโฟลว์นะครับก็คือว่าอย่าให้มันปิดทึบนะครับบางคนชอบเอาไว้ในห้องทึบๆอะไรอย่างนี้ครับกลัวหายอย่างนี้ครับก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็หาพัดลมหรือว่าอะไรนะครับช่วยเขาหน่อยนะครับเพราะว่าแผงวงจรพวกเนี้ยก็จะมีองศาที่ทนได้อยู่นะครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ช่างมากๆเลยนะคะ
ครับ
เครื่องถ่วงรุ่น DS หนึ่งพันสองร้อย เอ นะ สินค้าของเราก็มีให้เลือกสองสี เป็นสีแดงและสีฟ้า ระบบไฟนะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถรับน้ำหนักล้อได้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของล้อกระทะล้อนะคะ ได้ สิบถึงยี่สิบแปด นิ้วนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อได้ หนึ่ง พันสองร้อย มิลลิเมตรนะคะ ความกว้างของกระทะล้อนะคะ อยู่ที่ สามถึงยี่สิบ นิ้วนะคะ ความเร็วรอบในการหมุนนะคะ หนึ่งร้อย รอบต่อนาที จะเป็นสำหรับรถบรรทุกนะคะ ความเร็วรอบในการหมุน สองร้อย รอบต่อนาที จะเป็นของรถยนต์นะคะ ตัวนี้นะคะ น้ำหนักของสินค้าโดยประมาณนะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลนะคะ วันนี้นะคะเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากคลิปนี้ไลฟ์นี้ผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ